สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเอ่อมาพบกับ Pim diary อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่ปิ่มก็จะพามารู้จักกับเจ้าริบบิ้นชาลีนะคะ นี่ริบบิ้นชาลีนะคะริบบิ้นชาลีนะคะเขาจะมีสองประเภทนะคะ คือเป็นใบด่างนะคะ ใบด่างชมพูนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นด่างชมพูเขียวนะคะ แล้วก็จะเป็นเอ่อตัวเขียวนะคะ ซึ่งออกจะเป็นเขียวเหลืองนะคะ เขียวทองอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเขาโดนแดดจัดนะคะ ก็สองลักษณะนี้นะคะ ก็จะชอบแดดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพี่ปิ่มจะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ พี่ปิ่มพามาเอ่อ ออกแดดนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นไม้กระถางนะคะ ซึ่งปกติเนี่ย ก็เอ่อจะมีไว้จัดจำหน่ายให้กับเพื่อนๆน้องๆนะคะ ที่ชอบไม้เอ่อมุ้งมิ้งใบเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็นี่นะคะลักษณะของเขา จะเมื่อโดนแดดนะคะ เขาจะเหมือน กำมะหยี่นะคะ คือเขาจะมีแบบวิบวับวิบวับนะคะ เอ๊ยยังไงนะ นี่ไง นี่ไง เขาจะวิบวับวิบวับนะคะ เดี๋ยวพี่ปิ่มโฟกัส เห็นไหมคะ จะเหมือนกำมะหยี่เลยนะคะ ตัวใบของเขาเนี่ยนะคะ ก็มีความเอ่อมุ้งมิ้งน่ารักนะคะ โฟกัสนิดนึง โอเค นะคะ แล้วก็เอ่อคือถ้ามาอยู่ในสวนของเรานะคะ ที่เป็นกระบองเพชรหรือแคคตัสนะคะ ก็จะ soft ลงนะคะ คือจะให้ความ ชุ่มชื่น มุ้งมิ้งนะคะ เขียวๆ ม่วงๆ ชมพูอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะแบบว่ามีความเอ่อ soft ลงนะคะ ที่พี่ปิ่มหลงไหลแล้วก็ชอบเขาคือ คือใบของเขาเนี่ยมันจะมีความเอ่อเล็กนะคะ แล้วก็มีเอ่อลวดลายที่แบบ สวยงามนะคะ คือลายเขาเนี่ยจะเหมือนก้ามปูหลุดเลยนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะเป็นลายแบบ ตรงๆขึ้นมานะคะ คือ มีเสน่ห์มากๆนะคะ เวลาที่โดนแดดก็ จะเหมือนกำมะหยี่เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูเอ่อชนิดสีเขียวบ้างนะคะ สีเขียวนะคะ เขาก็มีความเห็นไหมคะ ก็มีความสวยงามมากนะคะ เวลาโดนแดดเนี่ย เขา เขาก็จะเหมือนกำมะหยี่ กำมะหยี่ ใบเขาอะนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะกระทบกับแสงแล้วเขาก็จะมีความแบบวิบวับแบบนี้นะคะ แล้วก็ลักษณะใบของเขานะคะ ก็จะเป็น เอ่อ เหมือนกับว่าถ้าโดนแดด โดนแดดจัดนะคะ เขาก็จะมี เอ่อ ความจุดเห็นไหม เห็นไหม จะมีความจุดสีแบบม่วงขึ้นมานะคะ เป็นจุดสีม่วงๆขึ้นมา ใต้ใบเขาจะเป็นสีม่วงนะคะ เอ่อ สำหรับใบ เอ่อ สำหรับสีเขียวเห็นไหมคะ เขาจะมีความแบบกำมะหยี่มากๆเลยเห็นไหมคะ สวยงามนะคะ น่ารักทีเดียว อ่า พี่ปิ่มก็อยากจะแนะนำนะคะ คือพี่ปิ่มก็ชอบส่วนตัวมากๆเลยนะคะ ริบบิ้น สำหรับริบบิ้นชาลีเนี่ยนะคะ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆน้องๆนะคะ ก็เลี้ยงไว้ในสวนของเรานะคะ สวนของเราก็จะมีความ เอ่อ ซอฟต์ลงนะคะ ใน ในเรื่องของหนาม หนามที่มันคมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เอ่อ สีสันเขาก็เพิ่มความมุ้งมิ้งให้กับสวนของเรานะคะ นี่น่ารักทีเดียว แล้วก็เป็น เอ่อ ไม้ที่ปลูกง่ายนะคะ เพียงแค่ตัดก้านชำก็ เอ่อ เดี๋ยวเขาก็ออกรากแล้วนะคะ เอ่อ เวลาโดนน้ำโดนแดด เขาจะทนแดดทนฝนนะคะ นี่เห็นไหม พี่ปิ่มเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยนะคะ เขาก็จะมีรากออกมาตาม เอ่อ ก้านของเขาตัวตามลำต้นของเขานะคะ แบบนี้นะคะ เลี้ยงง่ายค่ะ แต่ชมพู เอ่อ พันธุ์ชมพูเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะบอบบางนิดนึง ต้องดูแลนิดนึงนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ไม่มีอะไรมาก อ้อ ขอขายของนิดนึงนะคะ ถ้าชื่นชอบริบบิ้นชาลีเหมือนพี่ปิ่มนะคะ สนใจก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ ที่ ไอ จี ขอขายของนิดนึงนะคะ ก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ กระถางก็ไม่แพงมากนะคะ หกสิบเจ็ดสิบ บาท อะไรประมาณนี้ ก็พี่ปิ่มก็ชอบแถมให้ทุกรายการอยู่แล้วนะคะ สำหรับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามคลิปจนจบ ยังไงก็ขอฝากริบบิ้นชาลีไว้ในดวงใจด้วย สักต้นหนึ่งนะคะ น่ารักทีเดียว สำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ